ถกกันสนั่นคุณพ่อเดือดจัดขู่บุกโรงเรียนเอาเรื่องครูประจำชั้นหลังเขียนประเมินลูกว่าขาดเรียนบ่อยชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปที่เพจ Facebook ของท่านเปาค่ะที่ได้มีการแชร์โพสต์หนึ่งเป็นการระบายของคุณพ่อรายหนึ่งที่ไม่พอใจข้อความที่ครูประจำชั้นของลูกเขียนประเมินลูกของเขาว่าขาดเรียนค่อนข้างบ่อยควรมีความรับผิดชอบให้มากกว่านี้พูดจาสุภาพแต่งกายถูกระเบียบเรียบร้อยดีโพสต์ของผู้ปกครองระบุว่าผมเข้าใจนะครับว่าลูกผมเรียนไม่เก่งสอบได้ที่สุดท้ายของห้องแต่คุณเชื่อไหมว่าผมก็ประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ผมก็สอบได้ที่สุดท้ายของห้องตลอดผมไม่โกรธเลยครับถ้าจะตำหนิลูกผมว่าลูกผมโง่แต่อย่ามาตัดสินเด็กที่ต้องหยุดเพราะไม่สบายและมีธุระส่วนตัวมาบอกว่าไม่มีความรับผิดชอบลำดับการศึกษาไม่ได้วัดหรอกครับว่าโตไปจะสำเร็จแค่ไหนตอนผมเรียนถามเพื่อนๆผมได้เลยผมนี่โคตรโง่แต่สุดท้ายผมกลับหาเงินได้หลักแสนทุกเดือนมีเวลาว่างใช้ชีวิตไม่ต้องเป็นลูกจ้างใครอยากไปไหนผมก็ไปไม่ต้องคอยลางานผมไม่ได้ดูถูกอาชีพอะไรนะครับแต่อยากให้เลิกตัดสินเด็กเพียงเพราะเรียนไม่เก่งหรือหยุดบ่อยลูกผมเรียนไม่เก่งแต่ผมก็ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใคร อย่าเพิ่งมาตัดสินผมและลูกผมค่าเทอมลูกผมจ่ายเต็มนะครับไม่เคยขอยกเว้นหรือแบ่งจ่ายไม่เคยติดไม่เคยค้างตำหนิได้ครับแต่อย่าเพิ่งตัดสินผมไม่เคยตามใจลูกครับเลี้ยงแบบลูกผู้ชายไม่ใช่เลี้ยงแบบลูกคุณหนูนะครับคนเป็นครูควรต้องหาทางสอนเด็กครับให้ได้รับการศึกษาที่ดีแน่นอนว่าเมื่อเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะก็มีชาวเน็ตจำนวนมากออกมาแสดงความเห็นอย่างมากมายโดยส่วนใหญ่มองไปในทางเดียวกันว่าคุณครูผู้ประเมินใช้ข้อความที่ปกติไม่ได้มีความเกรี้ยวกราดแต่อย่างใดต่างกับคุณพ่อของเด็กที่ดูจะหัวร้อนเกินกว่าเหตุเก็บลูกไว้สอนเองที่บ้านจ้าคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าครูเขาก็แนะนำดีนะคะลูกคุณก็ใช่ว่าจะเป็นเหมือนคุณเด็กหยุดเรียนบ่อยครูเขาก็พูดถูกคุณก็ต้องอบรมลูกคุณด้วยและที่สำคัญอย่าให้ท้ายเด็กมันจะกลายเป็นพ่อแม่รังแกฉันคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคุณพ่อควรเข้าเรียนตั้งแต่อนุบาลใหม่นะครับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าขาดเรียนบ่อยคือขาดเรียน1ประโยคควรมีความรับผิดชอบมากกว่านี้1ประโยคถ้าอยู่ในกลุ่มไลน์ของครูจะเห็นได้เลยเด็กยุคนี้ขาดเรียนบ่อยจริงธุระพ่อแม่เด็กอาจจะต้องหยุดด้วยป่วยกว่าสมัยก่อนโรคเยอะพ่อแม่กลัวไปติดก็ให้หยุดก็จะตามงานไม่ทันมันสอดคล้องกันนะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าครูเขียนดีอยู่นะเขียนตามจริงขอขอบคุณข้อมูลจาก thethaiger.com ขอบคุณค่ะ